ในคลิปนี้ทุกๆ50เวลผมจะฟาร์มและเปลี่ยนผลไปเรื่อยๆ ก่อนจะไปดูคลิปนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยังมีผู้ที่ดูและยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ
DZEEDSHOP ขายไก่ตันราคาถูก มี V4 ทุกเผ่า มีทุกผลปีศาจที่คนฮิต กล่องสุ่มเผ่า V4 งบ 99 บาท การันตี 7 หมัด เผ่าวิเศษ V4 คุ้มมากๆ รับกด game pass รับกดผลปีศาจ รับฟาร์มทุกอย่างในเกม เพจร้านมีเครดิตแจกฟรี เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลย
ตามที่ผมบอกต้นคลิปนะ ก็วันนี้จะทำ challenge กิน ผลปีศาจและเปลี่ยนทุกๆตอนฟาร์ม 50 เวลนะ อ่ะเริ่มสู่ผลปีศาจกันเลย มา ก็สุ่มแบบไม่รอ ไป สุ่ม ซื้อ อุ้ยได้ผลอะไรอ่ะโอ้โห ผลกิโล เกลือ ไป กินกัน แต่ไม่เป็นไรมาก เราต้องฟาร์มให้ได้นั่นเอง ไปเราฟาร์มกันได้ไปเลย ไปว้าไปหน้าฟาร์มเลย เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งผลนี้ก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะแต่แบบ ก็ฝืนฟาร์มไปอะ ไปว้าไปหน้าฟาร์มกัน มาก็ถึงเกาะ ลอยฟ้าแล้วใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไปปีน โอ้โห และผลนี้คือปีนยากมาก เราไม่มี skill เลยต้องกระโดดเดิน ธรรมดาอุ้ยมันก็ไม่ได้สูงมากนี่หว่า ไป อุ้ยเหมือนว่าจะมีอะไรข้างบนนะแต่ขออนุญาตเก็บกล่องก่อนละกัน เอ้าเกิดไปโดน ไป ขออนุญาตรอ warp รอโซขึ้นมาข้างบน เอ้ข้างบนมีอะไรเอ่ย เป็นร้านค้าหรอ อะไรก็ไม่รู้ ไป ฟาร์มมาต่อฟาร์มกันดีกว่าเฮ้ย ยังฟาร์มไม่ได้ต้องมารับ quest ด้านบน เอา คูณ2หมด แต่ค่อยใส่คนนะไปขึ้นไปรับ quest กัน มาก็มาถึงแล้วกดรับ quest กันดีกว่า กด ขออนุญาต save ก่อนนะ จะได้ตายกันนี่ไปใส่โค้ด และผมก็ไปคอปไปก๊อป มาจาก Google นะกดใส่ไป ลงไปฟาร์มกันดีกว่า มาก็ลงมาแล้วก็จะเจอ monster โง่หูฟ้านี่ เปิดกันเลยโอ้ เป่าอุ้ยมาตีเข้าเอ้า มันไม่ใช่เป็นสายนั่นหรอสายอะไรสักอย่างอะ ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ได้ดูวันพิษ ไปตัดลงไป มาก็ลงมาแล้ว เฉยนี่ไง ลืมไปว่ามันไปกินข้าวแล้วโอ้โหจบเลย จบเลย ไปฟาร์ม ฟาร์มยาวๆ ฟาร์มจนกว่าจะได้ skill X นะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู หลังจากที่ผมฟาร์มเพลิน ฟาร์มไปฟาร์มมาแบบได้ skill มา3 skill แล้วจะมารีวิวเลยยังไม่ได้รีวิวเลยลืม จะมาดู skill Z กันนะ skill Z เป็นการปล่อยสปริงมานะ เท่อยู่นะ skill Z ดูอีกครั้งนะแบบ ปล่อย skill กากากปล่อยสปริงไปข้างหน้ากากากเลยเนี่ย มาดู skill X skill X คือการ มีสปริงที่ขานะแบบ แล้วก็พุ่งไป อุ้ยเท่อยู่นะ เอาไปเล่นไป รอใช้อีกรอบหนึ่ง อุ้ย
ไอ้สัส
เจอตึง มาตบเรา มาดู skill X อีกรอบหนึ่งก็คือแบบ เอาสปริงไว้ที่ขาใช่ไหม แล้วก็ กระเด้งไปข้างหน้า ได้อยู่นะ skill ผลนี้ผลสปริง มาดู skill C กัน skill C ทำอะไรได้ก็คือเฮ้ย มีสปริงนะแล้วก็ เฮ้ยกระโดดขึ้นมาแล้วลงไปเฮ้ยเท่อยู่ เท่เท่เท่ skill นี้เท่ มาดูรอใช้อีกรอบหนึ่ง อุ้ยเท่ใช้ได้นะ ดูกันมาดูกัน ปั๊บ อุ้ยเท่เท่เท่ เท่จัดเท่จัด ไปฟาร์มกันต่อ หลังจากที่ผมได้ฟาร์มมาสักพักนะ ก็ ตอนนี้ก็เวลประมาณ168แล้วนะขาดอีกประมาณ7เท่าไหร่วะขาดประมาณอีก50เวลนะไป จะถึงละจะถึงเป้าหมายที่บรรลุไว้ไอ้ฟาร์มต่อ let's go หลังจากที่ผมนั่งและนอนฟาร์มมาสักพักและตอนนี้ก็ได้ skill F มา โชว์ให้ดูอุ้ยโอ้โห skill กาก skill โคตรกากเลยสานั่งฟาร์มมาตั้งนาน กากจัด อย่าไปใช้นะ skill นี้ ขอลองอีกรอบหนึ่ง ขอขึ้นมาบนก่อน เดี๋ยวจะลองให้อีกรอบหนึ่งนะ ดู ปุ๊บโอ้โห คิวกาก ไม่เห็นตึงดี คิดว่าจะตึงกว่านี้ ไม่ตึง skill ไม่เท่เลย หลังจากนี้ก็น่าจะตัดไปตอนเวลใกล้ครบแล้วนะ skill ไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่น่าจะฟาร์มไม่ครบอะ น่าจะฟาร์มมาแค่ skill เท่านี้พอไป ตัดไปตอนถึงเวลครบแล้วกัน มาแล้วตอนนี้ก็เวลครบไปที่เรียบร้อยละได้เวลาเปลี่ยนผล โอ้เป็นเวลาที่ดีใจที่สุดเลย นั่งฟาร์มมา หลายชั่วโมงมากไอ้ ไม่รีรออยากเปลี่ยนผลเต็มทีแล้ว เอ้า โอ้เวลาไม่ครบไปตอนที่ได้สุบเลย มา แล้วจังหวะที่ผม on มาอย่าง นานอ้าว เปิดกันเลย ดีนะยังไม่ได้สุ่ม บอกว่าวันนี้จะดวงดีนะ เฮ้ย ได้สุ่มเต็มทีแล้ว เกิดยาสุ่มอยากเปลี่ยนผลแล้วฟาร์มมานานมากผลนั้น ผลกิโลผลกากไป อ๋อ ไม่ได้ต่างกันมากเลย ผลเกียร์ เป็นผลกากสุดเลยมั้งนี่ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นผลระเบิดของใครก็ไม่รู้จำไม่ได้ เคยดูอยู่อ่ะบทนี้ อ่ะไหล เดี๋ยวลองมา test skill ให้ดู อ๋อ โอ้ย skill ก็ใช้ได้อยู่นะ ลองอีกรอบหนึ่งเฮ้ยแต่มาตีเข้านะ ไอ้แน่ตายไปซะ ไปฟาร์มเอา skill X กัน และผมก็มาถึงเกาะ ที่เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้เลยก็ขออนุญาตรับ quest โอ้ยอันนี้ยังรับไม่ได้ ต้องเลเวล210มารับมันบน ไป ต้องฟาร์ม ไหนขอลองเท skill อุ้ย อุ้ยเท่อยู่นะ ทำไปเล่นไป skill กาก skill มันจะถึงจะง่ายๆแต่ก็น่าจะ โหด โหดใช้ได้อยู่นะ แต่มันน่าจะง่อยๆอยู่อะดูดิ มันง่อยๆนะแต่มันเอฟเฟกต์อลังการดิ ไป ฟาร์ม กันเลย หลังจากที่ผมได้ฟาร์มมัตตลีผมได้ skill F มา โอ้ย เป็นการระเบิดแล้วก็พุ่งไปบนนะแบบเหมือนรองเท้าระเบิดเลย มาลอง เดี๋ยวมาลองให้ดู นี่ไงเด้งสูงด้วย ฮะคลิปนี้ก็ น่าจะเหลือแค่การฟาร์มเอา skill แล้วก็เวลให้ถึงนะ ผมต้องฟาร์มให้ได้เวล250นะ ไป ฟาร์มต่อ หลังจากที่ฟาร์มมาเนิ่นนานตอนนี้เราได้เปลี่ยน quest เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ skill 4มาด้วยเดี๋ยวจะทดลองให้ดูว่ามันเท่ขนาดไหน เฮ้ยแต่ quest ใหม่ไม่ไกลมากนะเอ้ยเอาไอ้ดีใครดิ แหม มาห้าวนะ รอก่อนแล้วลองใช้ skill C ดู เฮ้ย เป็นเหมือนวางระเบิดนะ น่าจะใช่นะแบบ วางระเบิด อุ้ยยิ่งช้านานยิ่งใหญ่อุ้ยอุ้ยอุ้ยผลมันเท่อยู่นะ จะใช้ได้ นี่ อุ้ย หมายถึงผลเขาอะเท่ แต่แน่นผลเราไม่เท่เลยไอ ฟาร์มอันนี้น่าจะเป็นต้องฟาร์มบอสหรือเปล่านะ ขออนุญาตเก็บกล่องก่อนละกัน อันนี้น่าจะเป็นฟาร์มบอสหรือเปล่า น่าจะใช่ วาเดนเหรออ่านว่าวาเดนหรือเปล่าถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยน่าจะเป็นตัวนี้วะ เฮ้ยแต่มีคนใจดีช่วยเราตี อยู่ไหนวะ นี่ไงระเบิดไปทีนึง แล้วก็ skill ไปวันนี้ไปไหนแล้ว นี่ไงวางกระเบิด เฮ้ย เอ้าไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้หรอ ตัวนี้หรือเปล่าดูชื่อเนี่ยอุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้แหละ มีตัวเดียว เปิดแม่งเลย อ่ะ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มโอ้น่าจะตายยากนะตัวนี้ ขอตัดตอนมันเหลือเลือดน้อยๆเลยละกัน หลังจากที่ผมได้ฟาร์มมาสักพักแล้ว จนเลเวล 258 นะ แบบไม่มีคลิปให้ดูเลย แบบ มันไฟล์มันเสียนะ ขอโทษกันด้วย จะมารีวิว skill ให้ดู ตอนนี้ mastery ก็ 91 แล้ว มาจะรีวิว skill Z ก็เป็นการชาร์จนะ ยิ่งชาร์จเยอะก็ วงก็ยิ่งใหญ่ขึ้น ดู ครับโอ้ยเท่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  อ่ะ ต่อไป skill X เป็นการพุ่งชน น่าจะเป็นการพุ่งชนระเบิดนะ มาดู skill C โอ้ย เป็นการวาง น่าจะเป็นการเนี่ยวาง trap นะ เหมือนกับระเบิดอะถ้าใครศัตรูมาเหยียบก็น่าจะเจ็บเอาเรื่องอยู่นะ น่าจะเห็นแค่ ของเรานะศัตรูไม่น่าเห็นมาดู skill F กัน skill F คือการ ระเบิดจัมป์นะ ระเบิดกระโดดอะไรเงี้ย ระเบิดสูงเนี่ย เหมือนการสปริงขึ้นตัวเองอะ ไปตอนนี้เวลเราก็ครบแล้วนะ 50 เวลในผลนี้ ไป มาดูผลต่อไป ถ้าได้ผลดีๆก็ จะเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลย เฮ้ย โอ้โห ได้ผลช็อป น่าจะเป็นผลของใครไหนต้องลองกินกันวะ มาลองกินกัน เฮ้ย เป็นผลของบาร์กี้อ๋อจำได้แล้ว เฮ้ย ดีดี อันนี้ดี ใช้ได้ใช้ได้ ไป ฟาร์มกันต่อ หน่อยขอลอง skill Z หน่อย โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็มอนก็ตีเข้าเหมือนเดิม ปั๊บ นี่แหละ ขอลองอีกทีหนึ่ง ลองอีกทีหนึ่ง ปั๊บ นี่ เท่เท่ ไป ไปมุ่งหน้าสู่เกาะ กันเลย ไป มาแล้วครับผม แล้วก็เราก็จะมาถึงเกาะนี้ แล้วก็ ขออนุญาตรับ quest ไปก่อนนะครับผม ตอนนี้เราต้องมุ่งหน้าฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ฟาร์มอย่างเดียว ชีวิตนี้มีแต่ฟาร์ม อุ๊ย แต่มันตีเข้านะ ไม่เล่นไป เอาหนังสติ๊กยิง ไป เริ่มการฟาร์มอย่าง ทรหดอย่างมาราธอนกันได้เลย หลังจากที่ผมได้ฟาร์มมาสักพักนะ ผมก็กลับมาอยู่ เกาะเดิม แบบเกาะนี้มันมีบอสไงแล้วแบบได้ EP เยอะกว่าด้วย ดูดิ ว่ะตาย นั่นเกาะนี้น่าจะดีสุดละมั้ง แบบได้เวลโคตรเยอะ แล้วถ้ามีคูณ2ด้วยก็น่าจะ ไวจัดตอนนี้ผมมีโค้ดอยู่ไง ผมก็ใส่ ไปฟาร์มกันยาวๆค่าอีกประมาณ14เวลนะ เราจะ mission complete กันแล้วไป หลังจากที่ผมได้ฟาร์มมานะครับผม ตอนนี้ก็เหลือเวลเดียวแล้ว เราจะเสร็จ ภารกิจกันสักทีใช้เวลาฟาร์มนานมากไปเริ่มตีกันเลย ไอ้แน่ แบบใช้เวลาฟาร์มนานมากเลย กว่า จะได้เวลขนาดนี้ คูณ2ก็หมดแล้วด้วย เป็นงานลำบากแล้ว เฮ้ย แม่งก็ตีแรงเหลือเกิน ไอ้ monster แม่งก็ไม่ได้เก่งหรอกโอ้ย ฆ่ามัน หมุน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 ตาย มา ตอนนี้ก็เวลครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกว่าจะครบสักทีมันนานแสนนานมากเลย ตอนนี้ก็ ภารกิจเราเสร็จสิ้นไปแล้วนะ ผมน่าจะฟาร์มแค่นี้แหละ แค่3ผลพอ แบบมันใช้เวลานานมากกว่าจะได้แต่ละครั้งอ่ะ แล้วประเด็นคือคูณ2ไม่มีละจะมารีวิว skill ให้ดู นี่ไง skill Z เป็นงี้ skill X เป็นการอุ้ย skill นี้ผมว่าน่าจะสวยที่สุดแล้วอ่ะ หมุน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 อันนี้ก็ skill C ต่อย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  มาดู skill F กัน อุ้ย skill F อุ้ยปีนต้นไม้ได้ด้วย โอ้โห ถึงจัด นี่แหละปีนต้นไม้ได้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะ จะให้ทำคอนเทนต์อะไร คอมเมนต์มา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม